Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิริพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำเมนู ปลาทับทิมราดพริกนะคะ เป็นปลาทับทิมสามรสนะคะ แล้วก็นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราต้องใช้ทำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำพริกเครื่องแกงก่อนนะคะ เราจะต้องทำเอง นะ นางเอกก็คือปลาทับทิมนี่แหละนะคะ นี่ แล้วก็เราจะไปทำพริกเครื่องแกงก่อนนะคะ สิ่งแรกก็เป็น ตะไคร้หั่นฝอยนะคะ แล้วก็ข่า ผิวมะกรูด กระชายนิดหน่อย นี่ก็เป็นพริกแห้งนะคะ หอมกระเทียมนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวจะไปทำเครื่องแกงกันนะคะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ เราไป ปั่นเครื่องแกงก่อนนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ปลาที่เราจะเตรียมไปทำ เป็นปลาทอดสามรสนะเพื่อนๆนะ วันนี้เราก็จะเอาเกลือมาคลุกเคล้าปลาก่อนนะ เอาแค่พอมันๆนะ ไม่ต้องเค็ม เพราะเดี๋ยวเวลาเราเอาลงไปผัด มันก็จะต้องเติมเครื่องอีกใช่ไหมคะ ก็หมัก เอาเกลืออะ ให้เนื้อปลามีรสชาติหวานๆ ประมาณนี้ไปเราก็ไปทอดปลากันเลยเพื่อน ไปจ้ะ ไปทอดปลากันเลยค่ะ น้ำมันก็ร้อนแล้วนะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปทอดเลย นะ ใส่ปลาลงไปทอดเลย น้ำมันร้อนแล้วเราต้องใช้ไฟ อ่อนๆนะเพื่อนๆค่อยๆทอด นี่ค่ะเพื่อนๆปลาเรากำลังทอดอยู่นะคะ เป็นไงคะ สวยงาม นะ วิธีการเคล็ดลับการทอดปลานะคะ สดๆปลาสดๆนะเราต้องเคล้าเกลือซะหน่อยนะคะแล้วก็เปิดน้ำมันให้ร้อนเสร็จแล้วก็เอาลงกระทะแล้วก็ลดไฟให้เป็นไฟปานกลางนะคะแล้วจะทำให้ปลาไม่ติดกระทะ นะคะเพื่อนๆอันนี้เคล็ดลับนะคะ เป็น ภูมิความรู้ของพี่ศิริก็มาแชร์เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องทอดอีกด้านหนึ่งให้สุกก่อนนะคะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆปลาทอดของเราวันนี้ นะ เหลืองสวยงามอร่าม ค่ะ สวยงามนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ เราก็จะ เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะเพื่อน จ้า ปลานะคะ ปลาทับทิมทอดของเรา สวยงาม ค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นเราจะผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ ค่ะเราทอดปลาเสร็จแล้วนะเราก็จะมาผัดเครื่องแกง ใส่น้ำมันลงไปประมาณนี้ ก็ เครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ใช่ไหมคะ ก็ใส่ไปพอน้ำมัน เริ่มอุ่นนะเราก็ใส่เครื่องแกงไปเลย เครื่องแกงหอมมากเพราะว่าเรา ทำเองปั่นเอง ไม่ได้ตำนะเพื่อนๆปั่นเอาแต่เครื่องปั่นอันนี้ปั่นละเอียดมากหอมอยู่ แล้วก็จะผัดเครื่องแกง ให้หอมนะคะเพื่อนเราก็ใช้ไฟกลางๆนะผัด แล้วก็ ผัดเครื่องแกงไป ได้พอประมาณเราก็จะเติมเครื่องนะเพื่อนนะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย1ช้อน 2ช้อนนะเพื่อน ก็น้ำปลา น้ำเพื่อนนะ1ช้อนนะคะน้ำปลา ก็ตามด้วยน้ำตาลนะเพื่อน น้ำตาลนะคะนี่นะน้ำตาล น้ำตาลก็ใส่เอาตามที่ชอบเนาะชอบหวานมากก็ใส่มาก พี่ศิริบอกให้มันออกหวานนิดนึง มันจะอร่อย ใส่ผงปรุงรสดีนะคะเพื่อน ผงปรุงนะคะ1ช้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ผัดเลย ผัดเครื่องให้หอมนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำไปสักนิดหนึ่งนะเพื่อนนะ เพื่อเราจะได้แบบมีน้ำขลุกขลิกเวลาเราทานนะคะ ใส่น้ำอีกนิดนึง ใส่น้ำตาลไปอีกสักช้อนหนึ่ง หอมละ เติมเกลือหน่อยนะเพื่อน 1 ช้อน แล้วก็จะ รอให้เดือดชิมรสชาติก็เอาปลาลงไปราดเลยไปคลุกเลย เพื่อน เครื่องแกงเราก็ จะสุกได้ที่แล้วเราก็จะโรยใบมะกรูดลงไปนะเพื่อนนะโรยใบมะกรูดลงไป โรยลงไปฉีกๆโรยลงไปเลย เราก็ นำปลานะ นำปลาที่เราทอดเอาไว้นี่นะปลาเนี่ยนะเราก็เอาลงไปเลยนะ ลงไป คลุกเคล้าใส่กับเครื่องแกง ให้ทั่ว เราก็ ปล่อยให้เครื่องแกงซึมลงไปในเนื้อปลานิดหน่อยนะ แล้วก็เสิร์ฟได้เลยนะคะเพื่อนเสร็จแล้วเป็นอันสมบูรณ์ สำหรับ ปลาราดพริกของพี่ศิรินะคะ เรียบร้อยปิดแก๊ส ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชม เมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะเพื่อนนะ ปลาราดพริกค่ะ สวยงาม ใครหิวก็แวะมาเลยนะเพื่อนนะ แวะมาทานเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า